เฮ้ยอามิสปินนี่
อุ้ย อุ้ยไม่ไหว
อ๋อ น้องเบ
ไม่ไหวแล้ว นี่เคยเจอเปล่าอามิสปิน โอ้โห
ชิงระฆังคง
อุ้ยเสียงดังมาก เอาใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้ว
อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนไหนลองลองลองเอาตรงไล่ตรงเท้าไล่ตรงเท้าไล่ตรงเท้า
ไล่ไม่ได้บอกแล้ว
รองเท้าไม่ได้
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยอยากเล่นอะไรหน่อย
รองเท้ามันไล่ไม่ได้มันไล่ไม่ได้
เอาข้างๆก็ได้เออเออเออ
มันไปไหนวะ มันมีตั้งห้องปุ๊บ เอ้ยมีตั้งห้องมันจะเข้าไม่ได้ไป
เอา เฮ้ย จุดนั้น มันไม่ เอ็มพีหมดแล้ว
รวยเนาะ
โอ้ไป ไปเลย
เข้าไปทำไมเนี่ย
เขารวยบูเจมเนาะ
ไม่มันรวยพี่
เออรับไป
ผมผมจะไม่ดีซี
ดูเขารวยบูเจมมากอ่ะไม่น่าให้มันเลยยี่สิบเมตรเนี่ย
ผมจะไม่ดีซีบูเกมให้มันแล้วอ่ะ เฮ้ยนั่นมันขอดีซีผมไม่ดีซีให้นะเนี่ย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยถ้ามาใช้เล่นอย่างนี้พี่ไม่น่าให้มันเลยยี่สิบเมตรตอนแรก
มาชุชาบูอ่ะ
เออ
เดี๋ยวดิยังสปินไร้ราวอยู่เลยเอาเอามีหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม้แดงเหรอไปก็ไป
โยนวับ
อะไรวะ
อามี
ไปก็ไปขึ้นไปด้วยก็ได้อะ
อามีมาแล้ว
มาแล้ว อะไรใครใครจะสปินไล่เราบอกมาเดี๋ยวจัดให้
มันก็สปินเอง
สปินไร้ราวอะไรวะ
หัวมา
นี่สปินไล่เรา
หัวมาเปล่า
มันคืออะไร กูไม่เข้าใจ
เฮ้ยอามี
เอ้ย
มินยอนคลิปมินยอน
มันต้องอยู่ตรง
มินมิน
คลิปเล่น
เฮ้ย
คลิปที่พี่ไปเดินผ่านแล้วกดได้ใช่ไหม
เฮ้ยมินยอนใหม่มินยอนใหม่ มินยอนใหม่นั่นไงเข้าอามิ
ชิบหายเอ้ย
เอาแก้วเข้าอามิไปแล้ว
เอ้ย ได้ส้นสูงมาใส่ด้วยไหนใส่ดิ
จบเลย นี่ส้นสูงชีวิต
เย้เอามองไม่เห็น
โอ้ยสี่สิบเอ็ดร้อย
ดูดิใส่ส้นสูงส้นสูงเพิ่มอะไรอ่ะเริ่มเพิ่มลัก ป้องกันศูนย์เฮ้ยส้นสูงแก้วด้วยไม่เอาอ่ะแม่งป้องกันศูนย์
ลงต่
อามิโยน
โยนเนาะแป๊บนึงเอาออกก่อน
โยน
ำลงต่ำร้อยสองร้อยมีด้วยไหม
เอาออกจากตัวก่อน เอ้ยยังไม่ได้ออกจากตัวโยนมาเลย
โยนโยนหมดได้อีก
โยนอ่ะโยนแหละโยนโยนเลยอ่ะ
ไหนอะ
อย่าเก็บเอาดิ
ไหนอะ โปเตโต้
นะ
เข้าไป
<laughs>
โปเตโต้
เอ้ยโยนไปแล้วเอายังไม่โยนดีกว่าอ่ะโยนไปแล้วอ่ะ
โปเตโต้
แมปเขามีได้ว่า
อะไร
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเอง
เข้าพี่เลยเนี่ย
ปิดก็ได้วะ มีอามิสปินอีกแล้ว
นี่สปิน โอ้มีดาบสปินได้ อาร์ตกว่าอาร์ตกว่าเอ้ยสปินต่อ
มันไปโผล่ช่องไหนวะ
มาเป็นคอมโบ
นี่เอสปิน
เอ้ย
เฮ้ย ประกาศสปินต่อไม่ได้ เอส พี หมด
เอ้ยของชิ้นเมื่อกี้มันไปโผล่ช่องไหนวะ
ต้องเก็บของดิ
ช่องสวมใส่
อ๋อเจอแล้ว
ห้องสวมใส่
เฮ้ย อยากใส่อ่ะ
พี่พี่เข้มที่คาดผม
ส้นสูง บอกกับพี่เข้ม
ที่คาดผมนี่ยังไม่เกย์พออีกเหรอ
ไม่เกย์อ่ะ
ต้องใส่ส้นสูงอีก
ส้นสูง นี่ครับผมส้นสูงจมูกแดง
ตัวผู้ชายตัวผู้ชายแต่
จมูกแดง พี่เข้มเอาหนวดขาวเปล่าเดี๋ยวซื้อให้ แกนฟ้าเฟรสอ่ะ
เอาไงมาแข่งกูเหรอมีสี่ปุ่มนะ
เฮ้ยสี่เหมือนกันเว้ย มีแปดด้วย
เฮ้ยสี่เหมือนกันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สปินไปสปินกลับ
เฮ้ยแปดเหรอ
สปินไปสปินกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จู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 แข่งแข่งแข่ง
ฟังเสียงกดคีย์บอร์ดแล้วแบบมันมาก
เฮ้ยมันมันมัน ผิวผิวผิวว่ะ
แอดโหลด
เออใคร
กดผิด
แอนโหลดใคร
กดผิด
เหนื่อยแล้ว
โคตรเมื่อยมือ
ประกาศ เอส พี หมดอยากได้ เอส พี อ่ะเอาจากไหนวะ
ไปไม่แดงได้ยังเนี่ยนี่อัดคลิปจนได้หลายนาทีแล้วเนี่ย
อ่ะอัดคลิปอยู่เหรอ
ถามหน่อยดิ
อัดคลิปอยู่ดิ
อัดคลิป เฮ้ย
พี่เข้ม
เอสพีเอาจากไหนได้บ้างอ่ะ
เฮ้ยแม่งมีคนพิมพ์
พี่เข้มพี่เข้มพี่เข้ม
โอ้โห
หืม
ซิซิมิ
เป็นซิมิโอโล
ชื่อชื่อมึงนี่
สี่สิบ
น่าคิดจริง
โล
เฮ้ยพี่อาคุ
นี่มัน ไอซิมิมาเหรอ
พี่อาคุ พี่อาคุซื้อยาหน่อยดิเอายา
อะไร ยาอะไรเลโพชั่น
ยาในก้ามั้ง